ดีใจกับสะพานเเขวน ที่กำลังสร้างเพิ่มมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วควรจะสร้างตั้งนานแล้วรถติดมากอะ มองอย่างนี้ตัวเตี้ยนะครับ ถ้าขึ้นไปนี่โคตรเสียวอ่ะ เนี่ยกำลังก่อสร้างนะแป๊บเดียวเองนะรู้สึกว่าจะเร็วมากนะเป็นคู่ขนานเนี่ย คือตัวเก่านี่ก็มีอายุมาหลายปีแล้วนะห้าสามสิบสี่สิบปีแล้วมั้ง เนี่ยป้องกันรถติด หรือเขาก็เก่งนะ มองอย่างนี้เตี้ยนะครับแต่ถ้าขึ้นนี้โอ้โห สูง ดีใจกับฝั่งธนบุรีด้วยนะครับจะได้มีสะพานข้ามแม่น้ำขับรถมันเร็วหน่อยไม่จะไปออกัน บนทางด่วนดินแดนกัน